สวัสดีเพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลทีเด็ด7คู่นะครับก็กลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเคยครับวันนี้วันพุธที่ 25 กันยายนคืนนี้ก็หลักๆจะเน้นไปที่ฟุตบอลถ้วยครับเป็นช่วงกลางสัปดาห์นะครับ แต่ว่าเราก็คัดกันมา7คู่เน้นๆเหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับแอดไลน์มาได้ที่ @fm33 ครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมีแนวทางมีทัศนะเรามีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะครับผม เราไปกันที่คู่แรกเลยครับเป็นเกมคาราบาวครับรอบ3ของอังกฤษนะครับมีเกมระหว่างลิเวอร์พูลครับจะเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะครับคู่นี้เตะกันตอน 2:00 นนะครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับลิเวอร์พูล ปัจจุบันรั้งเป็นอันดับ2ของตารางพรีเมียร์ลีกครับผลงาน5นัดสุดของพวกเขาก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับชนะไป4นัดแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป3-0ครับส่วนเวสต์แฮมฤดูกาลนี้ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับตอนนี้รั้งอันดับ14ของตารางนะครับผลงาน5นัดหลังสุดครับพวกเขาชนะไป2นัดเสมอ1นัดแล้วก็แพ้2นัดนะครับเกมล่าสุดนี่คือแพ้คาบ้านต่อเชลซีไป0-3ครับ สถิติการเจอกัน ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับผม โดยเมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยเจอกัน3นัดนะครับในพรีเมียร์ลีกครับเล่นที่บ้านของลิเวอร์พูลชนะไป3-1เล่นที่บ้านของเวสต์แฮมเนี่ยเสมอกันไป2-2และคู่นี้ก็เจอกันอีกครั้งในเกมลีกคัพเนี่ยนะครับที่บ้านของลิเวอร์พูลครับปรากฏว่าหงแดงก็ถล่มไปเละเทะครับ5-1ครับ สภาพทีมของคู่นี้ครับ เกมนี้เจ้าถิ่นก็จะไม่มีไอซงเบเกอร์ที่มีปัญหากล้ามเนื้อเช่นเดียวกับฮาวิเอเลียตครับที่เจ็บเท้านะครับตัวที่คาดของลิเวอร์พูลครับ จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับก็น่าจะมีการ rotation ทีมในบางตำแหน่งแล้วครับ สาตูก็เป็นเคเลเฮอร์ครับแผงหลังมีโจโกเมสจับคู่เซนเตอร์แบ็กกับจาเรลเคนซ่าครับแบ็กขวาใช้คอนอร์แบตรี่ฝั่งซ้ายเป็นคอสตาซิมิกาส มีคู่กลางเลือกวัตรุเอนโดครับยืนกับไทเลอร์มอร์ตันแล้วก็แนวรุกครับเฟเดโกเคซ่าเคอร์ติสโจนโคดิกักโปครับจะทำเกมอยู่ข้างหลังดิโอโกโจตานะครับผม ส่วนเวสต์แฮมครับเกมนี้พวกเขาก็ต้องปราศจากนิคัสโฟคูครับที่เจ็บน่องครับ ที่เหลือครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ สาตูเป็นลูคัสฟาเบียนสกี้ครับแผงหลังมีชองแคเดโบจับคู่เซนเตอร์แบ็กกับมักซิมิเลียนคิวมันครับแบ็กขวาใช้วาเดเมียคูฟาลฝั่งซ้ายเป็นเอเมซอลปามิเอรีแดนกลางกาลัสโซเลครับจะยืนกับโทมัสซูเซครับแล้วก็แนวรุกจารอดโบเว่นลูคัสปาเกต้าโมฮัมเหม็ดคูดุสครับจะทำเกมรุกอยู่หลังมิเอลอันโตนิโอครับ คู่นี้แน่นอนว่าลิเวอร์พูลมาแบบเหนือกว่าแล้วครับเขาให้ลิเวอร์พูลเหนือกว่า 1.5 นะครับซึ่งดูแล้วลิเวอร์พูลก็ยังดูดีกว่าแล้วครับ แม้ว่าเกมนี้จะมีการ rotation ทีมมาตำแหน่งครับแต่ว่า ผลงานคุณภาพนักเตะยังดูเหนือกว่าครับเวสต์แฮมอยู่ในช่วงที่ไม่ดีด้วยครับและเกมนี้เล่นที่แอนฟิลด์ครับสถิติที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ค่อนข้างคมครับเชื่อได้ว่าหงแดงครับจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะไปได้อย่าไม่มีปัญหานะครับผมคู่ที่2เราไปกันที่ลาลิกาสเปนครับมีเกมระหว่างบาร์เซโลนาจ่าฝูงของตารางจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเกตาเฟ่ทีมอันดับ18ของตารางครับ คู่นี้เตะกันตอนตี 2นะครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับ ห้าหลังสุดในฤดูกาลของบาร์เซโลนาครับชนะไป4นัดแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดนี่บุกถล่มบียาร์เรอัล5-1ครับ ส่วนเกตาเฟ่ครับ5นัดหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ3นัดแล้วก็แพ้2นัดนะครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านเสมอกับเลกาเนสไป1-1ครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้ บาร์เซโลนานี่ข่มมิดเลยทีเดียวนะครับผมโดยฤดูกาลก่อนก็เจอกันมาแล้ว2นัดครับเล่นที่บ้านของเกตาเฟ่เสมอกันไป0-0เล่นที่บ้านของบาร์เซโลนาครับบาร์ซ่านี่ถล่มไป4-0นะครับสภาพทีมครับเกมนี้บาร์ซ่าก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพียบเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นอันเดรส กิตเทนเซน ดานิโอโม เฟเมโรเปส เฟรงกี้เดยอง กาบี มาร์คเบนา มาร์คอังเตแตเชเกน แล้วก็โรนัลโดครับเดี้ยงทั้งหมดนะครับ เกมนี้ครับบาร์ซ่าก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับสาตูต้องส่งสำรองนะครับอินยากิเปนย่าครับแผงหลังมีเปาคูบาซี่ครับยืนเซนเตอร์แบ็กร่วมกับ อินิโกมาติเนสแบ็กขวาใช้ชูสกุนเด้ฝั่งซ้ายก็เป็นอาร์โนโดบาลเด้ครับ แดนกลาง มาร์คคาซาโดครับจะยืนกับเปดี้ครับแล้วก็ตัวรุกครับมีลามินยามาลราฟินยาเฟรันโตเรสครับจะทำเกมอยู่ข้างหลังโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับผม ส่วนเกตาเฟ่ครับเกมนี้พวกเขาก็จะต้องไร้อัลบาโร โรดริเกสเจ็บต้นขาแล้วก็นาบิล อเบเดนครับที่เจ็บกล้ามเนื้อนะครับ11ตัวที่คาดของเกตาเฟ่ครับจะมาระบบ 5-4-1 นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นดาบิดโซเรียครับแผงหลังอัดแน่นไป5รายเลยครับ ไล่เลียงจากขวาไปซ้ายเป็น ควนอิเกรเซียสครับ เยนี่ควนเบโรคา โอมาอัลเดเรเต้แล้วก็เดียโกริโกครับแดนกลางคริสตันตุสอูเช่ครับจะยืนมิดฟิลด์ร่วมกับรุยซิมิล่าครับ ริมเส้นขวาก็เป็นคาเลสเปเลสฝั่งซ้ายใช้อเล็กโซราครับแล้วก็ทิ้ง บอคามาโยรัลไว้เป็นหน้าตัวเดียวนะครับผม คู่นี้บาซ่าบาแบบเหนือกว่าเยอะเลยครับ 1.75 นะครับผม ซึ่งก็ตามฟอร์มนะครับบาซ่าตอนนี้กำลังร้อนแรงเลยครับฤดูกาลนี้ครับนำเป็นจ่าฝูงนะครับผิดกับเคตาเฟ่ที่ผลงานออกสตาร์ทไม่ดีสักเท่าไหร่ครับอยู่ในโซนท้ายตารางครับและเกมนี้ไปเยือนด้วยผมมองว่าไม่น่ารอดครับบาซ่ายังเหนือกว่าเยอะครับพวกเขาจะ เปิดบ้านถล่มเอาชนะไปได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับผมสำหรับคู่ที่3เราไปกันที่ยูโรปาลีกกันบ้างนะครับ มีเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมอันดับ11ของตารางพรีเมียร์ลีกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ FC ทเวนเต้ทีมอันดับ4ของเอเอฟซีฮอลแลนด์นะครับคู่นี้เตะกันตอนตี 2นะครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมในฤดูกาลนี้กันก่อนนะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการของแมนยูไนเต็ดครับพวกเขาชนะไป 2 นัด เสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้ 2 นัดนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอกับคริสตัลพาเลซไป0-0 ส่วนทเวนเต้ 5 นัดหลังสุดครับพวกเขาชนะไป 2 นัด เสมอ 2 นัด แล้วก็แพ้ 1 นัดครับเกมล่าสุดบุกถล่มอาร์เมริซิตี้ไป 5-0 ครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับดังนั้นนี่จะเป็นครั้งแรกที่ 2 ทีมนี้ได้มาเผชิญหน้ากันนะครับผมสภาพทีมเกมนี้เจ้าถิ่นก็ต้องปราศจากเลนี่โยโรที่เจ็บขาลุคชอเจ็บน่องวิกตอร์เดเลฟเจ็บกล้ามเนื้อรวมถึงทาเลมาเซียครับที่ยังมีปัญหาสภาพร่างกายนะครับ แมนยูไนเต็ดครับ เกมนี้ก็น่าจะมีการ rotation ทีมบางตำแหน่งครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ สาตูก็เป็นอองเดโอนาครับแผงหลังมีแฮร์รี่แม็กควายครับยืนเซนแบ็กคู่กับลิซโดมาติเนสแบ็กขวาก็ใช้นุสรามัสลาวีครับฝั่งซ้ายเป็นดิโกดาโรครับ มิดฟิลด์กลางเลือกโมเดอูกาเต้ยืนกับคอบบี้เมนูครับแล้วก็แนวรุกครับโอโตนี่จะได้รับโอกาสครับจะเล่นเกมรุกร่วมกับบูโน่แฟร์นันแล้วก็มาคาแรชฟอร์ดครับปักหลักอยู่ข้างหลังโจชัวซักเซ่ที่ยืนเป็นหน้าเป้านะครับผม ส่วนทเวนเต้ เกมนี้พวกเขาก็จะไม่มีมิชชาลซาลิเล็กที่เจ็บขาแล้วก็ยูเนสทาครับที่ขาหักนะครับทเวนเต้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ สาตูก็เป็นลาสอูเนสตาลครับแผงหลังมีมิลฮิลเกอร์สครับยืนเซตแบ็กร่วมกับแม็กซ์บรูนส์ครับแบ็กขวาก็ใช้ บาร์ฟานรุยฝั่งซ้ายเป็นซาร่าเอ็ดดีน แดนกลาง คาเรลอิตติงครับปักหลักร่วมกับยูริรีจีครับแล้วก็แนวรุกมีแดโรส แซมสเตียนมิเชลฟานเบอร์เกนครับทำเกมอยู่ข้างหลังแซมลามสเมอร์ที่เป็นหน้าเป้านะครับผม คู่นี้แมนยูไนเต็ดมาแบบเหนือกว่า 1.5 แล้วครับผมก็ดูถึงผลงานในลีกนี่ก็ถือว่า สูสีนะครับเทวนเต้นี่ดูจะดีกว่าด้วยนะครับแต่ว่าดูคุณภาพทีมครับแมนยูไนเต็ดผมมองว่ายังดู เหนือกว่านะเกมนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยครับฟอร์มการเล่นช่วงหลังก็ถือว่าดีขึ้นครับสำหรับทีมปีศาจแดงครับแม้ว่าเกมล่าสุดจะทำได้แค่เสมอกับคู่แข่งมาก็ตามครับเกมนี้ ผมยังชี้ไปที่แมนยูไนเต็ดครับพวกเขาจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะไปได้สำเร็จแล้วก็ยิงขาดด้วยนะครับผมคู่ที่ 4 เรายังคงอยู่ที่ฟุตบอลยูโรปาลีกครับมีเกมระหว่างดินาโมเคียฟจ่าฝูงของลีกยูเครนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลาซิโอทีมอันดับ 8 ของเซเรียอาอิตาลีครับคู่นี้เตะกันตอนตี 2นะครับ ผลงานของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ครับ5นัดหลังสุดของดินาโมเคียฟพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ 3 นัดแล้วก็เสมอ 2 นัดครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับลูกเลฟไป0-0 ส่วนลาซิโอครับ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะไป 2 นัดเสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ 2 นัดนะครับเกมล่าสุดบุกพ่ายกับฟิออเรนติน่า1-2 ครับคู่นี้เคยเจอกันมา 2 นัดนะครับต้องย้อนไปเมื่อปี 2018 เลยครับเจอกันในเกมยูโรปาลีกเนี่ยนะครับเล่นที่บ้านของลาซิโอเสมอกันไป2-2 เล่นที่บ้านของดินาโมเคียฟปรากฏว่าลาซิโอบุกชนะ2-0 ครับสภาพทีม เกมนี้เจ้าถิ่นก็จะต้องไร้เดนิสโปปอฟ มิโคล่า มิคาเยนโก นาซาบอโดชิน แล้วก็วาเดเมียเชเฟเรฟครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บครับ ตัวที่คาดของดินาโมเคียฟครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ สาตูก็เป็นโรจี้บูชาน แผงหลังมีเดนิสโปปอฟยืนเซตแบ็กคู่กับตาลัสมิคาคอฟครับ แบ็กขวาก็ใช้คาราเยฟ ฝั่งซ้ายเป็นดูบินชัก สามประสานแดนกลางครับใช้บรานโก ชาปาเรนโก แล้วก็พิคาโลนอฟนะครับแนวรุกสลาฟวานัทครับยืนเป็นหน้าเป้านะครับ แล้วก็ตัวเรมเซียนเนี่ยเป็นอันเดยามาเรนโกกับวลาดิสลาฟ คาบาเชฟนะครับ ส่วนลาซิโอครับเกมนี้พวกเขาก็จะไม่มีซามูเอลจิรอสที่เจ็บหัวไหล่ครับแต่ว่าไม่ได้ส่งผลแต่อย่างใดครับ ตัวที่คาดของลาซิโอครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเปลี่ยนใช้คริสตอฟมันดัสบ้างนะครับแผงหลังมีเมโอจิลาจับคู่เซนเตอร์แบ็กร่วมกับไอซิโอโรมันโยลีแบ็กขวาเป็นมานูเอลลาซารีฝั่งซ้ายก็นูโนตาวาเรสครับ ด้านกลางนิโคลไวเลล่าครับจะปักหลักร่วมกับมาริโอเกนดูชีแล้วก็แนวรุกกุสตาฟอิซักเซนเปโดรมัตเตสคายีครับจะทำเกมอยู่ข้างหลังเจนี่นอสลินนะครับผม คู่นี้ มาให้ลาซิโอเหนือกว่า 0.5 นะครับแต่ผมมองว่าก็ไม่น่าจะใช้งานง่ายครับชื่อชั้นอาจจะดูดีกว่าครับแต่ว่าฟอร์มของลาซิโอก็ใช่ว่าจะแน่นอนสักเท่าไหร่ครับเกมนี้ไปเยือนทีมแกร่งอย่างดินาโมเคียฟด้วยผมมองว่าเคียฟสู้ได้ครับ เคียฟจะไม่แพ้ในเกมนี้นะครับผมส่วนคู่ที่ 5 ยังคงเป็นฟุตบอลยูโรปาลีกครับ เกมระหว่างกาลาตาซารายจ่าฝูงของลีกตุรกีเฝ้ารังรับการเยือนของ PAOK ซาโลนิกาจ่าฝูงของลีกกรีซ คู่นี้ก็เตะกันตอนตี 2ด้วยนะครับ ผลงานของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ครับก็ต้องบอกว่าดีด้วยกันทั้งคู่นะครับกาลาตาซาราย5นัดหลังสุดพวกเขาชนะไป4นัดแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับเกมล่าสุดโชว์ฟอร์มเยี่ยมเลยครับบุกชนะเฟเนร์บาเช่3-1 ส่วน PAOK ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันครับ5นัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไป4นัดแล้วก็เสมอ1นัดเกมล่าสุดก็บุกถล่ม NFC วอลสไป4-1ครับ คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่2ทีมนี้ได้มาเจอกันครับ ความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับเกมนี้เจ้าถิ่นก็มีปัญหาจุดเดียวครับที่เฟเดโรมุสเซล่าสาตัวมือหนึ่งที่ติดโทษแบนนะครับเกมนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ สาตูต้องให้มือ2อย่างกูไนกูเวสลงเฝ้าเสาแทนครับแผงหลังมีเดวิดอนซันเชส ยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับอับเดลเคริมบาดาซี่นะครับแบ็คขวาเป็นไอฮานนะครับฝั่งซ้ายก็ใช้จาคอบส์ครับ แดนกลางลูคัสตอเรล่าครับจะยืนกับกาเบรียลซิลวาครับแล้วก็แนวรุกบาริสยูมาสดิสเมอร์เทนยูนุสอักกุลนะครับจะทำเกมอยู่ข้างหลังวิกตอร์สเปนที่เป็นหน้าเป้าครับ ส่วน POK เกมนี้พวกเขาก็จะไม่มีอาดริยาซิโควิชที่เจ็บสะโพก อันโตนิสซิสซิสที่เจ็บท้องแล้วก็บรานดอนครับเจ็บข้อเท้านะครับ POK จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับสาตูก็เป็นโดมินิกโคตัสกี้แผงหลังมีโอมาคอลลี่ครับยืนเซตแบ็ก คู่กับโทมัส เคสซิโอรานะครับแบ็กขวาใช้ซาสเตรฝั่งซ้ายก็เป็นบาบ้าครับมิดฟิลด์คู่กลางเลือกกามาร่ากับเซฟานชวาบครับแล้วก็แนวรุก คิริลเดสบอดอฟโทมัสมู ไทสันครับจะทำเกมอยู่ข้างหลังทาริกทิซูดาลีนะครับผมคู่นี้การสไตล์มาแบบเหนือกว่า 1.0 แล้วครับซึ่งผมก็มองว่าไม่น่ามีปัญหานะสำหรับการสไตล์ครับฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่า คุณภาพทีมคุณภาพเตะชั่วโมงนี้ต้องบอกว่ากาลาตาซารายยังดูดีกว่านะครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยครับกาลาตาซารายจะเป็นฝ่ายยิงขาดในเกมนี้ครับชี้เป้าไปที่กาลาตาซารายครับสำหรับคู่ที่ 6 เราไปดูกันที่ฟุตบอลถ้วยอิตาลีในศึกโคปาอิตาเลียกันนะครับมีเกมระหว่างอูดิเนเซ่ทีมอันดับ 3 ของเซเรียอาเปิดบ้านรับการมาเยือนของซาแลนิตาน่าทีมอันดับ 16 ของเซเรียบีครับคู่นี้เตะกันตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับผลงานของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ครับ5นัดหลังสุดของอูดิเนเซ่พวกเขาชนะไป 3 นัดเสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ 1 นัดครับเกมล่าสุดก็คือบุกไปแพ้กับโรม่า0-3 ส่วนซาแลนิตาน่าครับ5นัดหลังสุดไม่ค่อยดีครับพวกเขาชนะเป็นแค่เกมเดียวครับที่เหลือคือเสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ 3 นัดนะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับเรจาน่า0-0 สถิติการเจอกันต้องบอกว่าสูสีเลยทีเดียวครับคู่นี้เคยเจอกันมาเมื่อฤดูกาลก่อนครับในเซเรียอาครับเล่นที่บ้านของซาแลนิตาน่าปรากฏว่าเสมอกัน1-1 เล่นที่บ้านของอูดิเซ่ก็เสมอกันไป1-1ครับสภาพทีมเกมนี้เจ้าถิ่นก็จะไม่มีอเล็กซานเชสครับที่มีปัญหากล้ามเนื้อครับที่เหลือก็ค่อนข้างพร้อมครับแต่น่าจะมีการ rotation ทีมหลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับ อูดิจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับตูก็เปลี่ยนใช้มือ 2 ครับเป็นดานิเล่ ปาเดลลี่ครับแผงหลังมีอาบันควาครับยืนกับอิซักตูเร่แล้วก็คริสเตนเซนนะครับแดนกลางมาตินปาเยโรยืนมิดฟิลด์คู่กับโอริเยซาราก้าครับแบ็คขวาก็ใช้เอฮิซิเบลฝั่งซ้ายเป็นเซนบูมาครับ แนวรุกเบรนเนอร์กับอิแกบราโวครับจะทำเกมอยู่ข้างหลังเคนนันเดวิสที่เป็นหน้าเป้าครับ ส่วนซาแลนิตาน่าครับเกมนี้พวกเขาก็จะต้องไร้อันเดสทราฟดาวิเดเจนติลี่แล้วก็ฟรังโกตอนก้าครับที่เจ็บกันทั้งหมดเลยนะครับผม ตัวที่คาดของซาแลนิตาน่าครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับซาตูก็เป็นรุจิเซเป้แผงหลังมีจานมาโกเฟรารี่ครับยืนเซนแบ็กร่วมกับเดรานบราวส์ครับแบ็กขวาก็เป็นสโตยานโนวิชฝั่งซ้ายใช้เอนโยนะครับ แดนกลางสามประสานเป็นโรเบโตโซเรโนโลเรนโซอามันตุชีแล้วก็จูโอเมจอเร่นะครับแล้วก็แนวรุกครับแอร์เนสโตตอเรกอซ่าครับยืนเป็นหน้าเป้าตัวริมเส้นก็เป็นไดเนเดแวเดกับเจเดนบราฟนะครับผม คู่นี้เขาให้อูดิเซ่มาแบบเหนือกว่า 1.0 นะครับผมก็ตามชื่อชั้นอูดิเซ่ดูเหนือกว่าครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยแต่ผมมองว่าก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ อูดินี่ ผลงานใน RD ก็จริงครับแต่ว่าเกมนี้ มีการ rotation ทีมหลายตำแหน่งแล้วครับก็ดูแล้วซาราน่ามาแบบไม่ได้เป็นรองสักเท่าไหร่ครับผมมองว่าซาแลไม่น่าจะแพ้ขาดแล้วก็มีลุ้นเสมอได้ด้วยนะครับชี้ไปที่ซาแลนิตาน่านะครับผมมาถึงคู่ที่ 7 คู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเรายังคงอยู่กันที่เกมโคปาอิตาเลียครับแล้วก็เป็นเกมดาร์บี้ด้วยนะครับ เจนัวทีมอันดับ 15 ของเซเรียอาครับจะเจอกับซามโดเรียทีมอันดับ 18 ของเซเรียบีครับ เตะกันตอนตี 2นะครับผลงานของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ครับก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะครับห้าหลังสุดของเจนัวครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเสมอ 3 นัดแล้วก็แพ้ 2 นัดนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้กับเวเนเซีย0-2 ส่วนซามโดเรียครับ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ 3 นัดครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะสุติรอไป1-0ครับสถิติการเจอกันคู่นี้ก็ต้องบอกว่าซามโดเรียเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับโดยเจอกันหนล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อฤดูกาล 2021-2022 ครับ เจนัวในฐานะเจ้าถิ่นปรากฏว่าแพ้ไป1-3 ส่วนซามโดเรียในฐานะเจ้าถิ่นครับเอาชนะไป1-0ครับ สภาพทีมเกมนี้เจนัวก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บพอสมควรครับพวกเขาจะไม่มีบรูคนอร์ตันคูฟี่ ดาวิดเอนเคนเย่ฟาบิโอเมเรตติจูเนียร์เมสซิอัสแล้วก็ลุซันมาเนสกี้ครับที่เจ็บทั้งหมดนะครับ เจนัว จะมาในระบบ 3-5-2 ครับซาตูก็ใช้นิโคล่าเลียลี่ครับแผงหลังมีวอยาโคมัตเตียบันนี่แล้วก็มัตตูโร่ครับ แดนกลาง มอร์เทนเฟนดูปมิลานบาเดลแล้วก็มอร์เทนทอบี้ครับปักหลักกลางสนามนะครับวิงแบ็คขวาก็เป็นซานโนลี่ฝั่งซ้ายใช้มาตินครับแล้วก็คู่หน้าเลือกคาเลบเอคูบานครับยืนกับอันเดรียปินามอนติ ส่วนซามโดเรียครับเกมนี้พวกเขาก็ขาดแค่เอสตานิสเปโดราครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับพวกเขาจะมาในระบบ 3-5-2 ครับซาตูก็ใช้มาโกซิเวสเตรครับ3แผงหลังมีเฟรารี่ซิมเน่โรมันยูรี่แล้วก็อูริคิชครับแดนกลางเลโอนาร์โดเบเนเดตติโรนัลโดวิเอราแล้วก็ปาติมคาซามิครับยืนร่วมกันครับวิงแบ็คขวาก็เป็นเบเรซิสกี้ฝั่งซ้ายใช้บาเรกาครับแล้วก็คู่หน้า เลือกฟาบิโอบอรินีกับเมสโมโคดาครับคู่นี้เขาให้เจนัวเหนือกว่า 0.5 นะครับ ก็ ดูจากชื่อชั้นเนี่ยเจนัวอาจจะดูดีกว่านะครับเล่นในเซนาครับซามโดเรียช่วงหลังก็ตกลงไปเยอะครับแต่ว่าเกมดาร์บี้ครับยังไงก็ใส่กันเต็มร้อยแน่นอนครับแต่ว่า ดูถึง ศักยภาพทีมตอนนี้ครับผมยังมองว่าเจนัวดูดีกว่านะหลายนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นได้ดีแต่ว่าไม่ได้ผลขันตามต้องการนะครับผิดกับซามโดเรียที่ปีนี้ออกสตาร์ทได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เลยครับเกมนี้ผมยังชี้ไปที่เจนัวนะเชื่อได้ว่าพวกเขาจะเป็นฝ่ายเบียดชนะไปได้สำเร็จนะครับผม วันนี้ก็ครบถ้วน7คู่เหมือนเช่นเคยนะครับคัดกันมาแล้วนะครับเน้นๆเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ